สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องเลขสวยพารวยกันอีกแล้วนะคะ ก็ในคลิปนี้ค่ะ แอดก็ได้รวบรวมนะคะ แนวทางเลขเด็ดสำนักดังเลยเนาะ มาฝากพี่ๆเพื่อนๆน้องๆกันเช่นเคยเลย ไม่ว่าจะเป็นที่ FC ถามหามานะคะ ถนนสายบางนาเนาะ แล้วก็มีหมาน้อยคอยรักด้วยงวดที่แล้วเข้าไป3ตัวโต๊ดนะคะ แล้วก็เลขดังของ OKล็อตเตอรี่นะคะ มีของญ้ออินเตอร์ ลูกเจ้าปู่จุ่มคำนะคะ อาจารย์ปรบือ แล้วก็ยังมีสำนักอื่นๆเพิ่มเติมอีกมากมายเลย เดี๋ยวเราลองไปรับชมกันนะคะ ว่าจะมีสำนักอะไรกันบ้าง ก่อนอื่นค่ะ ทั้งช่องของเราเป็นเพียงสื่อกลางในการนำเสนอข้อมูล เพื่อเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ แล้วก็ทางช่องของเราไม่สนับสนุนการพนัน หรือสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดด้วย โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันได้เลยค่ะ เรามาดูแนวทางของพี่ใหญ่กันก่อนเลยนะคะ สำนักแรก แนวทางงวดนี้เลขเด่นของเขาให้เลข 9 นะคะ เจาะเลข 2 ตัวจะมี 2 4 2 6 9 3 9 6 เจาะเลข 3 ตัวจะมี 924 926 493 แล้วก็ 326 นะคะ ก็ใครชื่นชอบผลงานของพี่ใหญ่อยู่ก็สามารถมาเซฟแคปเก็บเป็นข้อมูลได้ แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ ต่อมากันเลยค่ะ จะเป็นแนวทางของลุงแป้น ก็แนวทางงวดนี้เจาะเลข 3 ตัวของเขาจะให้ 549 115 แล้วก็ 293 นะคะ 2 ตัวก็จะมี 51 30 53 แล้วก็ 94 นะคะ ตัวเลขก็ไม่เยอะเลยเนาะของลุงแป้น ใครชื่นชอบก็หาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลติดไว้ได้นะคะ ก็ขอบคุณข้อมูลดีๆจากของลุงแป้นด้วยนะคะ ต่อมากันเลยค่ะ จะเป็นของอาจารย์หนุ่มของเรานะคะ ก็แนวทางงวดนี้ค่ะนะคะ แอดหนุ่มเชียงใหม่ 2 ตัวให้มา 4 คู่ชุด จะมี 56 78 30 แล้วก็ 51 นะคะ ส่วนข้อมูลชุด 3 ตัวแอดยังไม่เจอเนาะ เดี๋ยวถ้าเจอจะรีบนำมาแบ่งปันให้เลย ขอบคุณแนวทางดีๆจากแอดหนุ่มเชียงใหม่ด้วยนะคะ ต่อมาค่ะ จะเป็นของลูกเจ้าปู่จุ่มคำอาจารย์ปรบือ แนวทางงวดนี้เจาะเลข 2 ตัวกับ 4 คู่ชุดค่ะ จะให้ 91 92 01 ของเขาก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ อาจารย์บรบือเนาะ แอดก็ขอบคุณแนวทางข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ ต่อมาค่ะ จะเป็นของถนนสายบางนานะคะ ที่ FC ถามหามา แนวทางงวดนี้เจาะเลข 3 ตัวของเขาจะให้ 680 653 แล้วก็ 471 นะคะ 2 ตัวก็จะมี 51 58 แล้วก็ 25 นะคะ ก็ 58 ก็สวยอยู่นะคะ ส่วนตัวแอดก็ชอบอยู่เหมือนกันเนาะ 25 ก็ชอบนะคะ ก็ FC ถามหามาอย่าลืมเซฟแคปเก็บเป็นข้อมูลไว้นะคะ ขอบคุณแนวทางดีๆจากถนนสายบางนาด้วยนะคะ ต่อมากันเลยค่ะ จะเป็น 10 เลขเด็ดเลขดังของ OKล็อตเตอรี่ ก็อันนี้เป็นผลงานแนวทางงวดที่แล้วของเขา ก็เข้าไปสำหรับเลข 69 ส่วนแนวทางงวดนี้ของ OKล็อตเตอรี่ค่ะ 10 เลขฮิตของเขาก็จะมี 89 59 28 12 76 88 11 26 10 แล้วก็ 79 นะคะ ก็ฝั่งขวาก็จะเป็นเลขหนังสือพิมพ์เนาะ ก็ลองดูค่ะ ไม่รู้ว่าแนวทางงวดนี้จะเข้าดีเดินดีต่อไหม ใครชื่นชอบก็ลองแคปเก็บเป็นข้อมูลได้นะคะ ขอบคุณข้อมูลดีๆจาก OKล็อตเตอรี่ด้วยนะคะ ต่อมากันเลยค่ะ จะเป็นแนวทางของอาจารย์ญ้ออินเตอร์นะคะ แนวทางงวดนี้เรามาดูข้อมูลเลขบนกันก่อน เลขเด่นของเขาให้เลข 7 เลขรองคือเลข 5 เจาะเลข 3 ตัวจะมี 764 765 767 2 ตัวพิกัดบนจะมี 65 64 แล้วก็ 57 นะคะ ส่วนข้อมูลเลขล่างเลขเด่นของเขาให้เลข 9 เลขรองคือเลข 7 เจาะเลข 2 ตัวจะมี 77 92 แล้วก็ 97 นะคะ ตัวฟันของเขาก็จะมี 765 65 แล้วก็ 97 นะคะ ก็แอดก็ขอบคุณแนวทางข้อมูลดีๆจากญ้ออินเตอร์ด้วยนะคะ ต่อมากันเลยค่ะ จะเป็นของแอดตั้มมาตามสัญญา แนวทางงวดนี้ค่ะ ข้อมูลเลข 2 ตัวเลขล่างนะคะ ของเขาก็จะให้ 53 55 57 93 95 97 73 71 แล้วก็ 77 นะคะ 2 ตัวเน้นของเขาก็คือ 53 กับ 93 เนาะ ของเขาก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างเนาะ FC ท่านใดชื่นชอบยังไงก็ลองหาเทียบชนกับสำนักอื่นก็ได้นะคะ อาจจะได้ตัวเลขที่น้อยลง แอดก็ขอบคุณแนวทางข้อมูลดีๆจากแอดตั้มมาตามสัญญาด้วยนะคะ ต่อมากันเลยค่ะ จะเป็นของเลข8ทิศพิชิตความจนนะคะ ก็แนวทางงวดนี้เลขเด่นของเขาให้เลข4กับเลข6 ตัวเจาะจะมี 40 60 41 61 42 62 53 63 45 65 47 67 48 68 49 69 นะคะ ของเลข8ทิศพิชิตความจนอันนี้ก็ตัวเลขก็ค่อนข้างเยอะนิดนึงเนาะ แต่สำนักเขาก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ ยังไงลองหาแนวทางเลขดับมาตัดเพื่อลดต้นทุนก็ได้ แอดก็ขอบคุณแนวทางข้อมูลดีๆจากเลข8ทิศพิชิตความจนด้วยนะคะ ต่อมากันเลยค่ะ จะเป็นของผีเสื้อเทวดาให้โชค แนวทางงวดนี้ค่ะ 2 ตัวของเขาจะมี 51 90 55 89 แล้วก็ 11 นะคะ ส่วนเลขดับของเขาแอดยังไม่เจอเนาะ เดี๋ยวถ้าเจอจะรีบนำมาแบ่งปันให้เลย ขอบคุณข้อมูลดีๆจากผีเสื้อเทวดาให้โชคด้วยนะคะ ต่อมาค่ะ จะเป็นของหนุ่มเหนือ แนวทางงวดนี้เลขเด่นของเขาให้เลข6กับเลข5 เจาะเลข2ตัวจะมี 36 56 76 15 35 75 อันนี้เป็นตัวเน้นของเขาเลยนะคะ ข้อมูลชุด3ตัวก็จะมี 775 375 แล้วก็ 376 เนาะ ก็ลองดูค่ะ ของหนุ่มเหนือตัวเลขไม่เยอะเลยนะคะ มีเข้าบ้างหลุดบ้าง แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆจากหนุ่มเหนือด้วยนะคะ ต่อมากันเลยค่ะ จะเป็นของหมาน้อยคอยรักนะคะ ก็อันนี้เป็นผลงานแนวทางงวดที่แล้วของเขา ก็เข้าไป3ตัวโต๊ดนะคะ 2ตัวเลขบนก็เข้าไปด้วย ส่วนแนวทางงวดนี้เรามาตามกันต่อเลย ข้อมูลชุด3ตัวของเขาจะให้ 158 168 178 159 169 แล้วก็ 179 นะคะ 2ตัวเลขบนจะมี 68 69 78 58 59 แล้วก็ 79 นะคะ ส่วนข้อมูลเลขล่างค่ะนะคะ เลขของเขาจะให้ 15 16 17 05 06 07 นะคะ ตัวไหนเป็นตัวเน้นของเขาก็จะบอกไว้เลยเนาะ ตัวไหนเป็นตัวรองก็จะอยู่ข้างล่างนะคะ ส่วนของเขาชอบหนักๆเลยตัวเดียวคือ 15 เนาะ ก็ไม่รู้ว่าแนวทางงวดนี้จะเข้าดีเดินดีต่อไหม แอดก็ขอบคุณของหมาน้อยคอยรักด้วยนะคะ ก็เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับข้อมูลชุดนี้ที่แอดนำมาฝากกันเนาะ ก็ต้องการหาข้อมูลสำนักไหนเราก็เมนพูดคุยกันไว้ใต้คลิปได้ เดี๋ยวแอดจะหามาแบ่งปันให้นะคะ ส่วนคลิปนี้แอดก็ลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้ากับขอบพระคุณค่ะ